หากคุณกำลังมองหาความรู้และแรงบันดาลใจเพื่อการทำธุรกิจ นี่คือโอกาสกับโครงการสธวท.กรุงเทพสร้างทายาททางธุรกิจ หรือ BPW BKK Business Successor Showcases 2016 โครงการสำหรับนักธุรกิจและผู้สนใจเพื่อพบปะคู่ค้า รับฟังคำแนะนำและประสบการณ์จากนักธุรกิจชั้นนำที่ประสบความสำเร็จของประเทศ รวมทั้งการจัดอบรม Business Successor Program และมอบรางวัลทายาทนักธุรกิจยอดเยี่ยมประจำปี 2559 29 สิงหาคม ถึง 2 กันยายนนี้ ที่หอประชุมมหิศร ธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัด มหาชน สำนักงานใหญ่ กรุงเทพ จัดโดย สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย กรุงเทพ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ด้วยความร่วมมือทางวิชาการจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สธวท.กรุงเทพ สร้างทายาททางธุรกิจ เสริมเศรษฐกิจ สังคม คุณธรรมให้ยั่งยืน